นางเอกพูดถึงพระเอก เรื่องราวของนางเอกสาวสวยที่ล่าสุดออกมาพูดถึงพระเอก บอกเลยว่าเก็บอาการไม่อยู่จริงๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวของเธอคนนี้ ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวหน้าใหม่ที่มาแรงสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ แถมเจ้าตัวยังเป็นสาวสวยที่ครองใจหนุ่มๆได้ทั้งประเทศเลยทีเดียว และนางเอกสาวสวยที่เรากำลังพูดถึงคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอก็คือสาวมุกวรณิต เธอนั้นเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือ และเป็นน้องสาวของเมฆ จิรกิจ โดยเราจะเห็นผลงานของสาวมุกอยู่บ่อยครั้งผ่านจอ สำหรับทางด้านการศึกษาของสาวมุก เธอจบคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์ ส่วนทางด้านชีวิตในวงการบันเทิง เจ้าตัวเป็นคนที่ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆ จึงขอคุณพ่อคุณแม่เรียนร้องเพลงตั้งแต่อายุ 11-12 ปี จากนั้นตอนอายุ 14 ปี เธอร้องเพลง cover เพลงลง YouTube จากนั้นเดินสาย casting ถ่ายโฆษณาเป็นร้อยเรื่อง จนได้เล่นเป็นตัวประกอบในโฆษณา หลังจากนั้นได้มีโอกาสเข้ามา cast งาน และได้เป็นนักแสดงในสังกัด GMM จนกระทั่งได้แสดงเรื่องแรกอย่าง Room Alone The Series และแจ้งเกิดเต็มตัวแถมยังดังสุดๆ จากซีรีส์เรื่อง Ugly Duckling รักนะเป็ดโง่ สำหรับเรื่องราวล่าสุดที่ทำเอาหลายๆคนรอกันอย่างใจจดใจจอ โดยทางด้านสาวมุกออกมาเผยว่าได้ร่วมงานกับพระเอกหนุ่มมากมายหลายคน ก็มีคนที่เธอแอบปิ๊งด้วย โดยเธอได้ตอบผ่านรายการคุยรถเพื่อน EP 5 หลังจากพิธีกรถามว่าเคยแอบชอบพระเอกที่เล่นหนังด้วยกันไหม ทางด้านสาวมุกก็ตอบว่าพูดแล้วเขินจัง คือเราต้องเจอกันทุกวัน พร้อมกับแอบกระซิบบอกหนุ่มเคเอาไว้ งานนี้หนุ่มเคก็มีทีท่าตกใจอย่างมาก เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนอยากรู้กันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ